ทำให้หมด
โหสบายใจ Thailand
อุ้ยส่วนใหญ่มีกันไหมเล่านางแก้วเนี่ยนะ
มีแต่แม่แก้ว
ผัวแก้วก็ไม่มี <laughs> นางแก้วก็หายาก
เป็นเช่นนั้น
ผมเคยเจอโยมเขามาลอยกระทงอ่ะ
เป็นยังไงครับพ่อ
เขามาคนเดียว
เป็นยังไงเนาะ
ผมก็ถามโยม แล้วพี่เนี่ยทำไมเขาไม่ได้มาด้วยเรา
อ๋อ
โยมบอกหลวงพ่อขอเจอก็มันชาติเดียว
เป็นยังไงถึงว่าเช่นนั้น
ก็เมาชิบหายเลยอะ
อุ้ยนี่แม่เอ่อผัวแก้วกันเนี่ย
<laughs> เมาแล้วไม่เมาธรรมดายังซ้อมอีกต่างหาก
โอ้ยขึ้นศอกลงเข่า
เลยบอกขอเจอกับมันชาติเดียว
เอางั้นเลยเชียว
มันไม่ได้เจอนางแก้วสิมันเจอผัวแก้วอะแก้วเราอะสิ
เวนแท้ๆพุทโธธัมโมสังโฆ
ก็เลยบอกขอเจอกันชาติเดียวและจักแก้ว
ครับ
ถ้าโยมมีจักแก้วเนี่ยอยากจะไปเที่ยวสวรรค์ชั้นไหนโยมก็เหยียบบนจักรเขาก็จะพัดโยมขึ้นไป
ลุยไปเลย
แล้วมีแก้วมณี
ครับ
เวลาอธิษฐานอะไรสำเร็จสำลิดผลเวลาไปลบที่ไหนแก้วมณีก็จะลอยนำทางอริราชศัตรูเห็นก็กลัวหมด
โอ้ต้องกลัว
พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยจึงยิ่งใหญ่มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต
มหาสมุทรทั้งสี่ไม่ใช่ธรรมดาทั้งกว้างทั้งไกล
อ้าวก็ลบที่ไหนชนะหมดไงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนทอดกฐินนะจะได้เกิดถึงห้าร้อยชาติ
ห้าร้อยชาติเลยทีเดียว
พอสิ้นบุญจากพระเจ้าจักรพรรดิก็จะมาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์
เป็นมหากษัตริย์อีก
เออ อีกห้าร้อยชาติ
ยาวไกลซะเหลือเกินวนเวียนอยู่
อ้าวพอสิ้นบุญจากมหากษัตริย์ก็จะมาเกิดเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติคฤหบดีห้าร้อยชาติ
ครับ
เขาวัดกันยังไงรู้ไหมเล่า
วัดยังไงล่ะพ่อ
ใครมีทรัพย์แปดสิบโกดขึ้นไปเขาเรียกมหาเศรษฐี
โอ้แปดสิบโกดขึ้นไปเป็นมหาเศรษฐีเลยทีเดียว
ครับโกดหนึ่งเนี่ยมันสิบล้าน
สิบล้านต่อโกด
แปดสิบโกดเนี่ยมันแปดร้อยล้านเงินอินเดียก็เอาสี่คูณไป
เอาสี่คูณไปเลยทีเดียว
ตก สามพันสองร้อย ล้านเนี่ยเป็นบาททองคำนะ
โอ้
เนี่ยเงินสมัยก่อนเงินอินเดีย
เป็นอย่างนั้นเลยทีเดียว
เขาคำนวณกันอย่างนี้เนี่ยโยมจะเกิดมามีเงินมีทองเนี่ยนับไม่ถ้วน
เป็นอย่างนั้นเป็นคนรวย
ใครมีทรัพย์ตั้งแต่สี่สิบโกดขึ้นไม่ถึงแปดสิบโกดเขาเรียกอนุเศรษฐี
อนุยังไม่ถึงเศรษฐี
ใครมีทรัพย์สี่สิบโกดเขาเรียกคฤหบดี
เป็นคฤหบดี
เพราะฉะนั้นญาติโยมตรงนี้เป็นหมด
โอ้รวยกันหมด
โอ้รวยไม่รู้เรื่องเนี่ยเพราะเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน
อ๋อเป็นอย่างเดียวนี่คือเจ้าภาพลอยทอดกฐินนี่นะ
อยู่ที่บ้านเนี่ยฟังนะ
ฝังไว้เลยทีเดียว
ข้าวก็ราคาตก
โอ้โห อย่าไปพูดถึงเลย
ก็เพราะเราทำของเรามาแค่นี้ไงเรา
อ๋อถ้าทำมากกว่านี้ก็จะได้มากกว่านี้
เออผมดูข่าวโทรทัศน์เนี่ยเขาขายโรงแรม
ขายยังไงหลวงพ่อ
ปาร์คในเลิศเนี่ยขายหนึ่งหมื่นกับแปดร้อยล้าน
โอ้โหขายยังมากเลยทีเดียว
ที่ตรงนั้นตารางวาละสองล้าน
อู้ที่ไหนแล้วเนี่ย
กรุงเทพ
โอ้ในกรุงเทพ
มีสิบตารางวาก็ยี่สิบล้านมีร้อยตารางวาก็สองร้อยล้านมีหนึ่งไร่ก็แปดร้อยล้าน
โอ้โห
หาคนจนหัวล้านยังไม่เจอสักล้านหนึ่งเลย ก็เพราะเราไม่ได้ของเราไว้
ครับ
ทำไมในรั้วในวังในคฤหาสน์มหาเศรษฐีเราไม่ไปเกิด
เพราะอะไร
ก็เพราะเราไม่ได้ทำเข้าไว้นั่นเอง
ครับผม
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
เป็นยังไงครับ
พระองค์ทรงมีบุญญาธิการ
สูงส่งมาก
อ้าวก็เพราะพระองค์เคยทำของพระองค์มาก่อน
ครับ
และ อาจารย์ลองดูทุกปีเนี่ยเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดกฐินวัดหลวงทั้งหมดเลย
โอ้โห
เนี่ยถ้าบุญกฐินไม่ยิ่งใหญ่เนี่ยเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราซึ่งเราถือว่าเป็นยอดคนเนี่ยนะ
ครับ
ท่านยังทรงทำเป็นแบบอย่าง
เป็นตัวอย่างที่
เพราะฉะนั้นญาติโยมนั่งอยู่ตรงนี้ต่อแต่นี้ไปท่านจะได้เกิด
เป็นอะไร
เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นพระราชาบนสวรรค์
ครับ ครับ
แหมนายตินบาลได้ฟังเทศก็อยากจะทอดกฐิน
อยากกับเขามั่ง
พระพุทธเจ้าก็ทรงเทศต่อ
เทศว่ายังไงเนาะ
ถ้าทำบุญคนเดียวเกิดมารวยคนเดียวไม่มีบริวาร
อ๋อพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้น
สงสัยหมดเวลาแล้วผมก็ไม่รู้ให้เวลาเท่าไหร่ ถ้าชักชวนเขาทำบุญเราไม่ได้ทำ
เราไม่ได้ทำเป็นยังไง
เกิดมามีบริวารแต่มันไม่รวย
แต่ไม่รวย
ถ้าไม่ถ้าชวนเขาทำด้วย
ชวนทำด้วยเป็นยังไง
แล้วตนเองก็ทำด้วย
พร้อมกันไป
เกิดมาก็ร่ำรวยด้วยมีบริวารพวกพ้องด้วย
ครับ
ถ้าเห็นเขาทำเราก็ไม่ทำ
ถ้าเห็นเขาทำแล้วก็ไม่ทำเป็นยังไง
และเราก็ไม่ชวนเขา
ไม่ชวนใครทั้งสิ้น
เกิดมาเราก็ยากจนด้วยไม่มีบริวารพวกพ้องด้วย
คนใจแคบ
แหมสิริธรรมเศรษฐีตอนนั้น
ครับ
ได้ยินได้ฟังแกเป็นคนฉลาด
เป็นคนฉลาด
แกก็นึกว่าลำพังเราจะทอดกฐินคนเดียวเราก็ทอดได้แต่เราไม่เอา
เป็นยังไงเนาะทีนี้
และถ้าเรารวยคนเดียวไม่มีบริวารเนี่ยมันไม่มีความสุขมาก
อ๋อต้องหาความสุขให้มาก
อ้าวเราต้องมีบริวารมีพวกมีพ้อง
ครับ
แกก็เลยรับกับพระพุทธเจ้าว่าปีนี้ผมรับเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน
อ๋อรับเป็นเจ้าภาพเลยทีเดียว
พอเป็นเจ้าภาพยังไม่พอก็เปิดโอกาส
เปิดโอกาสว่ายังไง
สมัยปัจจุบันก็ขึ้นป้าย
ขึ้นป้ายแบบ
ในสมัยนั้นก็เป่าประกาศญาติพ่อแม่พี่น้องผมสิริธรรมเศรษฐีปีนี้รับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินพ่อแม่พี่น้องใครมีใจศรัทธาจะร่วมบุญกฐินกับผมก็ร่วมได้
กระจองงองกระจองงองเจ้าข่าเอ้ยไปเรื่อย
เออเหมือนอย่างนั้นแหละ
ครับ
เป่าประกาศนายติณบาลอยากจะทำใจจะขาด
อุ้ยติณบาลนี่นะ
โอ้เรายากเราจนก็เพราะเราไม่ได้ทำบุญกับเขา
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลยคิดได้
เนี่ยลูกหลานในติณบาลที่อยู่ที่บ้านนะนะจำเอาไว้บ้างเนาะ
อ๋อเป็นยังไงเนาะ
เอากันนายติณบาลเนี่ยแกยากแกจนก็เพราะแกไม่ได้ทำของแก
อ๋อไม่ได้ทำ
พอได้สำนึกได้คิดก็นั่งเออเราอยากจะต้องทำบุญทอดกฐินกับเขาพระพุทธเจ้าตรัสว่ามีอานิสงส์ใหญ่
อ๋อแล้วทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ก็เงินก็ไม่มีของก็ไม่มี
โอ้ยแล้วจะทำยังไง
บ้านก็อาศัยเขาอยู่ผ้าก็มีอาศัยใส่อยู่หนึ่งชุด
โอ้ยชุดเดียวเท่านั้น
เช้าขึ้นมาเข้าป่าเลยว่า
ไปป่าเลยไปทำอะไร
เอาใบไม้มาเย็บเป็นผ้านุ่ง
โอ้มากลัดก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 ัด
ถ้าเป็นใบขามมันก็คงปิดไม่มิดแล้วเนาะ
เวนแท้ๆทำไมมาขามนะ
ถ้าเป็นใบสักมันก็คงจะขันแย่เนาะ
ครับ
เออ มันคงจะต้องเป็นใบตองละมั้งผมก็เดาอะเนาะ
ครับ ครับครับ
มาเย็บเป็นผ้านุ่งเสร็จแล้วก็เอาผ้าซักเดินเล่ขายในตลาด
โอ้มีคนซื้อบ้างไหมล่ะน่ะ
อ้าวแกเป่าประกาศญาติพ่อแม่พี่น้องผมนายติณบาลคนยากคนจนผมอยากจะทำบุญทอดกฐิน
ครับ
เงินทองผมไม่มีมีผ้าเก่าๆอยู่หนึ่งชุดใครเมตตาจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวเป็นของก็ได้
เป็นอย่างนั้นเลยทีเดียว
คนในสมัยนั้นบางคนก็เยาะเย้ย
ถากถางอีกต่างหาก
บางคนก็มองว่าเอ็นี่บ้าหรือเปล่า
แน่มีเซลด้วยอ่ะ
อ้าวจนแล้วจะมาทำบุญทำไม
ไม่เจียมตัวว่างั้นเถอะ
เออถึงขนาดนุ่งใบไม้เชียวหรือ
อุ้ยว่า
ท่านได้ยินได้ฟังดังนั้นก็นึกในใจชาตินี้นุ่งใบไม้ชาติหน้าขอนุ่งผ้าทิพย์กับเขาบ้าง
ว่างั้นเลยเชียว
โอ้แกเดินไปคนใจบุญเนี่ยให้ตังมาหนึ่งบาท
ได้ตั้งหนึ่งบาทเลยทีเดียว
ดีใจเอาหนึ่งบาทไปซื้อได้หนึ่งกลุ่มเข็มหนึ่งเล่ม
โอ้โห
เมื่อได้เมื่อซื้อได้ซื้อเข็มได้มาแล้วเวลาทอดกฐิน
ดีใจ ทำยังไงล่ะ
อย่างที่เราเล่าให้ฟังในเบื้องต้นว่าสมัยก่อนเนี่ยผ้ากฐินมันยังไม่เป็นผืนอย่างนี้หรอก
ครับผมต้องมาเย็บ
บางทีเอาผ้าขาวมาบางทีเอาผ้า ที่มันยังไม่สำเร็จรูปมาพระก็จะต้องมาตัดมาขึงมาเย็บ
เป็นอย่างนั้น
นายติณบาลก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน
ว่า
อิมินากฐินะทาเนนะพุทโธโหมิอนาคเตกาเล
ครับ
ด้วยอำนาจกฐินทาน
ด้วยอำนาจกฐินทาน
ให้ข้าพระเจ้าได้ตรัสรู้พระพุทธเจ้ากับเขา
ให้ข้าพเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้ากับเขา
โอ้โหตั้งแรงอธิษฐานใหญ่เกิดโกลาหลคนเรื่องลือกัน ว่ามีคนใจบุญคนยากคนจนยอมนุ่งใบไม้เอาผ้าของตนเล่ขายเอาทรัพย์มาทอดกฐิน
อืม ดังไปทั่วสารทิศเลยว่างั้นเถอะ
โอ้เข้าสู่พระเนตรพระกันพระเจ้าแผ่นดินเรียกนายติณบาลเข้าเฝ้า
ไปไหมเนี่ย
โอ้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินโมทนาบุญมอบช้างม้างัวควายข้าทาสบริวารมอบบ้านสวยให้เจ็ดบ้านเก็บภาษีตั้งนายติณบาลเป็นมหาเศรษฐี
อุ้ยทันตาเลยทีเดียว
โอ้มีผ้าทิพย์นุ่งแล้วแกก็ทำบุญไม่ได้ขาด
ทำไปเรื่อยเลยทีเดียว
เหมือนญาติโยมที่ฟังเทศฟังธรรมนี่แหละ
โอ้ญาติโยมที่มานั่งฟังอยู่นี่ก็ทำนะ
เออทำบุญไม่ได้ขาดปรากฏว่าตาย
ตายไปแล้วเป็นยังไง
ไปเกิดเป็นพระอินทร์สามสิบหกชาติ
อุ้ยสามหกจำเขาไว้
ไปเกิดเป็นท้าวมหาพรหม
ไปเกิดเป็นท้าวมหาพรหม
กลับมาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ
กลับมาเป็นจักรพรรดิอีก
ได้มาเกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์ทั้งเมืองมนุษย์ทั้งบนสวรรค์
โอ้ยทั้งสองภพเลยทีเดียว
อาจารย์เป็นนักเทศน์แหล่พระเวสสันดรใช่ไหมเล่า
ครับ
พระเวสสันดรก็เป็นพระชาติของนายติณบาลนั่นแหละ
เป็นพระชาติชาติสุดท้ายก่อนที่จะอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าเหล่านี้นะ
ที่เป็นมนุษย์
ครับ
ทีนี้มาเกิดเป็นพระเวสสันดร
ครับผม
ก็ยังสร้างบุญบริจาค
โอ้ยให้
ช้างคู่บ้านคู่เมืองก็ยกให้
ครับ
กับบ้านเมืองที่เขาตกทุกข์ได้ยาก
ครับผม
ราชรถที่ทรงนั่งมาพามาขอก็ยกให้
ให้หมดทุกอย่าง
ผู้ชกมาขอกันหาชาลีขอลูกก็ยกให้
ให้หมด
พระอินทร์แปลงลงมาเป็นพราหมณ์ขอเมียคือพระนางมัตสีก็ยกให้
ไม่เหลืออะไรเลย
จะหาใครทำยิ่งใหญ่เหมือนพระพุทธเจ้าของเราได้ไหมเล่า
ไม่มี
อยากเย็นแสนเข็ญนะโยม
สุดยอดแล้วองค์นี้
บางทีจะควักตังทอดกฐินสักร้อยสองร้อยยังคิดแล้วคิดอีกก็เนาะ
คิดสารพัดคิด
จะนับภาษาอะไรที่จะยกเมียยกลูกยกตัวเองเนี่ยบริจาคเป็นทาน
โอ้ยากมากเลย
และวันที่พระพุทธเจ้าตอนที่เป็นพระเวสสันดรเสด็จนิวัตกลับเมือง
เป็นยังไงบ้างครับนะ
เราก็รู้ว่ามีฝนแก้วเจ็ดประการตกลงมาใช่ไหมเล่า
ครับ
ทำไมมีฝนแก้วเหล่าเพชรนินจินดาเงินทองตกลงมาท่วมหน้าแข้งท่วมสะเอว ท่วมคอ คนเก็บเข้าบ้านเข้าเรือนก็เพราะบารมีที่พระพุทธเจ้าเคยบริจาคทาน
เป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วพอตายจากพระเวสสันดร
ตายไปแล้วเป็นยังไง
ไปเกิดเป็นสันดุสิตเทวราชอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต
โอ้อยู่สูงเลยทีเดียว
อ้าวพอจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็กลับมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ
กลับมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอีก
เป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินใช่ไหมเล่า
ครับ
อายุยี่สิบเก้าออกบวชสามสิบห้าตรัสรู้แสดงธรรมสี่สิบห้าพรรษาก็ทรงปรินิพพานคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
โอ้ยบุญกุศลมหาศาลเลยทีเดียว
โอ้นี่พระองค์ทรงแสดงอานิสงส์ที่เคยเกิดเป็นนายตินนาบาลเคยเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน
ครับ
บุญกฐินครั้งเดียวเห็นไหมมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เป็นเช่นนั้น
เพราะฉะนั้นญาติโยม
ครับ
ปีนี้โอกาสจะอยู่ทางบ้านอยู่ทางวัดใครจะจับจะจองมีมากทำมากมีน้อยทำน้อย
มีร้อยทำหมดเลย
ถือว่าทุกคนเป็นเจ้าภาพทอดกฐินด้วยกันทั้งหมด
เป็นเช่นนั้น
หากใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยตรัสรู้ที่ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าพวกเราก็ตามไปเข้านิพพาน
โอ้ยต้องแห่แหนแผ่นกั้งไปเลยทีเดียว
หากพวกเรากลับมาเกิดก็จะได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็เป็นกันทั้งหมด
ใช่แล้ว
และเป็นพระมหากษัตริย์ก็เป็นกันทั้งหมด
รวมกันเป็น
และถ้าจะร่ำจะรวยเราก็รวยกันทั้งหมด
โอ้ยเป็นอย่างนั้นเลยเชียว
นี่แหละอานุภาพของการทอดกฐิน
เป็นบุญกุศลเป็นอะไรมหาศาลมาก
อ้าวอาจารย์มงคลลองแหล่สิอย่าให้โยมประมาทในสังขารในร่างกายมีเงินมีทองควรทำยังไงเอาอีกสักแหล่หนึ่งก็จะได้จบมันดึกแล้ว
เอานะ คุณโยม ยิ่งดึกยิ่งเสียงดีเว้ยแล้วไม่อยากจะชมตัวเองเลยนี่ <laughs> คุณโยม ทั้งหลาย ตั้งใจสละ มาบูชาพระนะด้วยความเลื่อมใส ตั้งจิต ใจดีก็ไม่เสียดอกเสียดายนะสมบัตินอกกายนะที่เคยอยู่กินนะโยมไม่ ประมาท ในอาตมานะศีลทาน อุตสาหก็นอธรรมาเกื้อหนุน เชิญปลูกฝังไว้นะเธอเจ้า พระคุณ สมบัติคือบุญนะคุณโยมจะได้ พึ่งพานะโลกเรานี้ก็เหมือนดังโรง ละครนะเอ่ยปวงนิกรนะที่ได้เกิดมา อานาวต่างรายรำนะคึก เออนะคึก คึกคึกคึก คึกนะคึกคึกนะ เอาต่างรายรำนะไปตามที่ท่า ว่าตามลีลานะของบท ละคร เอาตามลีลานะของบท ละครนะบางทีนะก็เศร้า บางครานะก็สุขนะบางที ก็ทุกข์นะหัวอก สะท้อนมีรักมีรังนะมีจากมีจรนะพอจบ ละครนะชีวิตเราก็ลานะเรื่องการฟังธรรมนะที่เป็น คำสอนก็ของพระชิน นวรนะท่านตรัสไว้ว่านะเป็นการบรรเทา นะความเมา กามานะญาติโยม ทั่วหน้านะได้โปรดพึงฟังนะท่านตรัสไว้ว่า อาตุ รังนะอสุจิงปูติงว่าญาติโยมชายหญิงพิจารณา เรือนร่างนะมันไม่ สะอาดนะมันยอม ไปพังนะพอนายแม่นางนะเหมือนกันทุกคนนะว่าหมู่ชนพานนะดอกนา จึงหลงนะเฝ้ากังวล พระองค์ก็ที่จะเอามรรคผล เอาจากสังขารเออคึก เออคึกนะคึก คึกคึก คึกนะคึกคึกนะเอาจากสังขารนะที่ไม่ ทานทนนะเล่าเม ที่ชนท่านไม่อาลัยนะจะอุปมาเออเออ เออนะจะอุป มานะสังขารของคนนะก็เหมือนบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้นะไฟเกิด ไฟแก่นะไฟเจ็บ ไฟตายนะจงรีบขนย้ายนี่สะสม เสบียงนะเร่งสร้างนะกุศลนะเสียเมื่อยัง หนุ่มสาวอย่าหลงมัวเมาในรูปรส กลิ่นเสียงเมื่อยังมีแรงนะคุณโยมจงรีบลำเลียงนะสะสม เสบียงนะเรื่องบุญเรื่องทานนะจะรอให้แก่นะมันจะแย่ กันใหญ่นะเหตุว่าเพราะไฟก็นอนนี่คุณโยมฉัน มันจะพรานเผา เราอยู่ทุกวัน ถ้าคนไม่ทันโยมจะสิ้น หนทาง อันความหล่อนะพระก็เปรียบเป็นทรัพย์ อันความสวยนะพระก็เปรียบเป็นทรัพย์นะมีไว้เพียงสำหรับนะหาคู่เคียงข้างนะพอหมดความสวย พอสิ้นความหล่อ เสน่ห์เริ่มสร้างนะโยมจง เร่งสร้างนะคุณงามความดีระวังจะต้องถอยท้อ เออเออเออ ระวังจะต้อง ถอยท้อก็ในเมื่อหล่อสุดลงระวังจะต้อง ระถวยก็ในเมื่อสวยเราโสมนะคนเคยนิยมนะเขาจะนายหน้านี้จะหันมาพึ่งนะซึ่งคุณ ความดีนะหรือก็ ไม่มีนะเพราะไม่เคยทำมา จะหันหาใคร นะที่ไหน จะแลนะตกลงนะจะต้องแก่อย่างอนาถางเพราะความประมาทในอาจนะตมานาทีสุด ชลานะเขาจะมัดใส่ลงแต่พอดับจิตนะลงไปอะ นิจจังนะพุทธังธัมมัง อีกทั้ง พระสงฆ์ จะนึกถึงก็ไม่ได้นะเพราะใจมันเลอะลง พอสิ้นลมลงเสมือนดังว่าวขาด ลอย
สาธุสาธุสาธุนะโยม เป็นจริงอย่างที่ท่านแหล่นั่นแหละ ไอเราเนี่ยมันหลงติดกัน ติดกายตนติดกายคนอื่น ติดในทรัพย์สินเงินทอง ติดใน ลูกหลาน มันก็เลยทำให้เราเกิดความทุกข์ แต่อย่างว่าในละโยม เราเป็นปุถุชนเราเป็นคนมีกิเลส เรายังรักลูกห่วงหลานห่วงบ้านห่วงสมบัติก็เป็นเรื่องธรรมดานะโยมนะ แต่ถ้าโยมเนี่ยอยากจะเป็นอริยชน เรียกว่าเป็นพระ ในทางพระพุทธศาสนา โยมก็ต้องค่อยๆละนะโยมนะ ทีละเล็กทีละน้อย เป็นพระโสดาบันเลื่อนชั้นเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ เราก็ค่อยๆตัดกิเลสไปนะโยมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาตมาก็ขอยกย่องชมเชย ญาติโยมที่นี่เป็นคนดีเป็นคนฉลาด ไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในชีวิต โยมรู้ว่าเขามีการบุญการงานอะไรที่เราจะสร้างเป็นเสบียงของเรา โยมก็มาก่อร่างสร้างทางบุญของโยม ทานที่โยมให้กันบ่อยๆมันชละชำระกิเลสในใจก็คือความโลภ ศีลที่โยมรักษา ศีลมันจะรักษาได้มันต้องอาศัยเมตตาเป็นตัวกำกับ โยมมีเมตตาสามารถรักษาศีลได้มั่นมันก็ทำลายความโกรธ และวันนี้โยมมาฟังพระเทศน์พระก็ชี้เหตุ ชีวิตเราเนี่ยมีกายกับจิตกายนี้มันไม่มั่นคง มันหมุนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย สุดท้ายเราก็ต้องทิ้งกายนี้ไป พระก็เทศโยมจ๋าอย่าหลงประมาทมัวเมานะ ความหล่อความสวยอย่าติดในกายเพราะนี่แหละมันเป็นบ่อเกิดให้เราจะต้องเกิด เป็นบ่อเกิดให้เราเกิดความทุกข์ นักปฏิบัตินักกรรมฐาน เมื่อเขาทำจิตให้สงบตั้งมั่นแนบแน่น เขาก็ย้อนกลับมามองกายของเขา ว่าร่างกายนี้ มันไม่คงที่มันหมุนไปสู่ความแก่ มันหมุนไปสู่ความตาย และพอตายลงโยมก็ลองนึกดู เงินบาทสุดท้ายที่เขาใส่ปาก สัปเหร่อก็ยังควักยังล้วง ผ้าม่วงผ้าแพรเขาก็เอาของเราไปเล่ขาย ต้องนอนชุดเดียวกันทั้งวันเกิดวันตาย สุดท้ายก็ล่อนจ้อนอยู่บนเชิงตะกอน บางผีเคยพบเป็นศพตกค้าง อยู่ในโกดังเผากันก็ไม่ได้ อนาถจริงๆลูกหญิงลูกชายวิ่งหาทนายต่อสู้คดี ขึ้นโลงขึ้นศาลประหารประหัตแย่งชิงสมบัติของพ่อแม่ที่เป็นผี ว่ากันแหลกเหลวเรื่องเลวกาลีสงสารแต่ผีต้องไปถูกลอยแพ เนี่ยมีเงินมีทองไม่ทำบุญ สุดท้ายตายไปเป็นผีก็ถูกลอยแพ เพราะฉะนั้นญาติโยมมีบุญเป็นที่ มีพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวจิตหัวใจ มีพระธรรมคำสั่งคำสอน ประดิษฐานอยู่ในใจเราเคารพพระสงฆ์ ถือว่านี่แหละโยมเป็นยอดของบุญ เอาละอาตมาภาพ ได้ใช้เวลาเทศพอสมควร เดี๋ยวจะเดินทางกลับพิษณุโลกก็อีกสี่ชั่วโมง พรุ่งนี้สองโมงเช้าฉันจะไปเทศสอนนาคตอนบ่ายจะไปเทศงานศพ จะเทศให้นาน เดี๋ยวก็จะกลับไม่ถึงวัด <laughs> ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะโยมพอหอมปากหอมคอ สุดท้ายขอกราบอาราธนา คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธังคุ้มพระธรรมังกั้นพระสังฆังรักษา พระบิดากั้นหน้าพระมารดากั้นหลังโรคหนารองนั่งชักหนังหุ้มตัวคุณพระธรรมครอบหัว นะโมพุทธายะมหาปุญโญบุญมากมหาลาโภลาภมากพระวันตุเต จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เอวังโหตุขอความปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้ จงสำเร็จสำลิดโดยเร็วพลัน ขอให้รวย รวย รวย รวยให้เข็ดกันสักทีนะโยม
สา
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้
กราบพ่อแม่องค์แสดงธรรมพร้อมกันค่ะ กราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุ
ก็ได้จบลงไปโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครู วิบูลย์ สิทธิธรรมจากคณะอำเภอบางระกำ เดี๋ยวถวายก่อนครับผมนั่ง เอา นั่ง อัดสงนั่ง ผมมาถวายอย่างนี้เลย ญาติโยม เอาผู้ชายมานี่แล้วผู้ชายมาแล้วผู้ชายมานี่มา วรินทร์เทวสัตว์ มาถวาย นั่นแหละเอา หลวงพ่อร่วมทอดกฐินหนึ่งพันบาทนะไม่น้อยอ่าเจ็บ
ธุ
สาธุเนาะ ถวาย บอกมาที่นี่อ้อมมาอ้อมอ้อมมาอย่างนี้อ้อมไปอย่างนี้อย่าแย้งกัน ถวายหลวงพ่อเอาเนี่ยใกล้ๆเนี่ยจะจ้อเนี่ย
สาธ
สาธุเนาะ
ุ